ถึงเวลาการเปลี่ยนชีวิตพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาส วันที่พี่น้องเกษตรกรไทยหลายคนประสบปัญหาเกี่ยวกับการขาดโอกาสในด้านปัจจัยการทำการเกษตรในหลาย ๆ ด้าน ไม่ว่าจะเป็นการจัดหาวัตถุดิบทางการเกษตร หรือจัดซื้อวัสดุปรับปรุงดิน ที่ยังขาดทั้งคุณทรัพย์ต้องไปกู้หนี้ยืมสิน เพื่อนำไปจัดซื้อวัตถุดิบหรือปุ๋ยไปใช้ให้ทันตามฤดูกาลวันนี้ทางกลุ่มบริษัทภาคภูมิการเกษตร 003 ได้เล็งเห็นในปัญหาเหล่านี้ จึงได้จัดทำโครงการ ซื้อปุ๋ยเงินสดแบ่งจ่าย และได้ให้ความรู้กับกลุ่มตัวแทน เพื่อเอาข้อมูลและโอกาสที่ดีนำไปสู่พี่น้องเกษตรกรอย่างทั่วถึงกัน ไม่ว่าจะเป็นการจัดอบรม ให้ความรู้เกี่ยวกับผลิตภัณฑ์และโครงการ รวมไปถึงการสอบถามถึงปัญหาของพี่น้องเกษตรกร ที่กำลังประสบปัญหาอยู่ในขณะนี้ คือปัจจัยในการจัดซื้อปุ๋ย เพื่อนำไปใช้ให้ทันตามฤดูกาล บัดนี้ปัญหาเหล่านั้นของท่านกำลังจะหมดไป และนี่คือโอกาสที่ดีของพี่น้องเกษตรกรไทย ที่จะได้รับโอกาสอย่างทั่วถึงกัน กับโครงการซื้อปุ๋ยเงินสดแบ่งจ่าย สวัสดีครับพี่จอย วันนี้ผมมีอะไรดีๆมาเล่าให้ฟัง ผมเชื่อว่ามีประโยชน์และดีสำหรับคนเป็นเกษตรกรอย่างพี่แน่นอน
เรื่องอะไรเหรอครับ คุณภูมิ
คือแบบนี้ครับพี่ทั้งกลุ่มบริษัทภาคภูมิการเกษตร 003 เขาได้จัดทำโครงการซื้อปุ๋ยเงินสดแบ่งจ่ายขึ้น เพื่อเป็นโครงการทางเลือกสำหรับเกษตรกรครับ
แล้วโครงการนี้มันเป็นยังไง แล้วมันดียังไงเหรอ
ก็คือเช่นช่วงนี้พี่มีปัญหาเรื่องไม่มีต้นทุน เราไม่ต้องไปกู้หนี้ยืมสินที่อื่นเพื่อที่จะเอาเงินไปซื้อปุ๋ยอีกต่อไป เพราะเขาให้เราซื้อโดยแบ่งจ่ายเป็นงวดได้นะครับ
แล้วฉันต้องทำอย่างไร ถึงจะได้รับโอกาสดีๆแบบนี้ล่ะ
ง่ายนิดเดียวครับ เพียงทำสัญญาในการซื้อก็รับปุ๋ยไปใช้ได้เลย ส่วนเงื่อนไขในการทำสัญญาก็ง่ายนิดเดียวครับ เพียงนำบัตรประชาชนไปยื่นกับตัวแทนจำหน่ายของภาคภูมิการเกษตรได้ทั่วประเทศ เพียงเท่านี้ก็รับปุ๋ยคุณภาพจากเขาไปใช้ได้เลย
แล้วต้องใช้หลักทรัพย์หรือคนค้ำประกันหรือเปล่า
โครงการนี้เขาทำเพื่อพี่น้องเกษตรกรที่กำลังขาดโอกาสโดยเฉพาะ จึงไม่ต้องมีหลักทรัพย์และผู้ค้ำประกันใดๆทั้งสิ้น
งั้นดีเลย ต่อจากนี้ฉันจะได้ลืมตาอ้าปากได้สักที ขอบคุณมากนะ ที่นำโอกาสดีๆแบบนี้มาเล่าให้ฟัง งั้นฉันไปก่อนนะ
อ้าว จะรีบไปไหน
ก็จะรีบนำข่าวดีไปบอกพี่น้อง ให้ได้รับทราบต่อๆกันไปไงล่ะ ฉันไปก่อนนะ